ไม้แป้นนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้ใช้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมุงสังกะสีมันก่อนแต่ว่าพอเบิดแล้วไม้แป้นนี่เนาะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย แต่นี่นะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ปูเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าแป้นนี่พอแล้ว สังกะสีอยู่เหลือพี่น้อง เหลือจักแผ่นนี่เบิดก่อน กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบเอาพ่อกับซองบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มาพบมาพ่อเนาะกับบ่าวต้าในมื้อนี้ก็อยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนของเอื้อยนางเพิ่นเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ก็ถือว่า ใส่สังกะสี เป็นที่เรียบร้อยเนาะมุงหลังคุมหลังคาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถือว่ายังแต่ ถ้าแต่แป้นผาบัดนี้หรือว่าผาไม้กระจาดเนาะพี่น้องเนาะ ทางห้าน ขายเพิ่นกับเพิ่นว่าช่วงนี้ยังขาดอยู่พี่น้องเอ้ย ผายังบ่เข้ามาเด้อว่าซั่นก็เลยบ่ได้ซื้อเข้ามาให้เอื้อยเพิ่น เนาะก็เข้า แต่ไม้เช่นไม้หยังมันแหละถ้าเพิ่นว่า มื้อนี้ก็มาสองคนกับบ่แสนเพิ่นบ่แสนเพิ่นก็ได้ โดยสบายดีเด้อบ่แสนเด้อ โธ่เนาะเอ้ยนาง เดี๋ยวยังจื้อได้อยู่บ่นี่วะ เนาะ
ว่าจะโดนเนี่ยพี่น้อยเนาะ
<laughs> บ่ได้มาแต่โดน น้ำซุปน้ำสร้างเพิ่นนี่ก็ เพิ่นติว่าท่อมันสั้นแท้จริงนะวาวมัน
ว่าพอดีบ่
วาวเก็บน้ำนั่น
เออ
ชาวบ่าวต้าว่าดอก
อัน นี้สาวนวลนะสั่งให้เนาะ
ชาวนวลเบิ่งคนทางนี่
สาว แม่สาวนวลสั่งให้
กับทางนี้นะ
เออฝืดเนาะ
แม่น ดิกำลัง ว้าโธ่
<laughs>
ขุนลีเนาะ
เออต่อพี่น้องเอ้ย
ใช้ได้บ่นี่
เรามาแต่โดนจะได้เฮือนได้ชาติใหม่เนาะ
แม่น
ได้สิได้บาท
คือปีที่แล้วนี่มีผู้ใหญ่ทางบ่อแสนเพิ่นได้ซื้อดินให้เนาะบ่อแสน 5,000 พี่น้องเอ้ย หรือว่ากลัวบ่
อะไรก็ ลืมเลยว่าแต่เนาะ
สิมุ่ง 5,000 บาทเลยแหละดินตอนนี้ฮะ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะประมาณนี้
ว่า
โดนแล้วนะก็สิว่าเนี่ย
แม่น
โดน หลายหลายโอ้
แต่ก็พอดีว่าเข้ามาช่วงนึงนะได้ยินเรื่อยเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกเฮือนใหม่บ่แซ่นเลย เพราะว่าดินตอนนั้นน่ะมันบ่แม่นดินลาวสินะอยากปลูกเฮือนใหม่เลยมีทาง
ทีนี้ก็สิมาออกแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นมีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยค่าไม้
เอา
ค่าสังกะสีให้
ซอยขาไม้ขาตอก
แม่นถือว่าช่วยออก งบให้สินะแล้วก็ค่าสร้างค่าหยังนำนี่แหละ
แต่ว่า เนาะ
แต่ว่าเป็นไม้เป็นหยังนี่เอื้อยเพิ่นหามาเบิดนี่เป็นไม้ซุมไม้เสาแล้วมานี่ ไม้เครื่องมานำนี่เนาะ
ถือว่าดีกว่าทางเข้าหลายบัดนี้เนาะ
แม่น คักอยู่ว่า ถ้าแต่พามาแล้วก็ แอมพา แอมพาแล้วก็เฮ็ดบันไดขึ้นแล้วก็ขึ้นอยู่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> ถือว่าอย่างไรแต่ข้าวตะกี้นี่เพิ่นมักเฮ็ด เพื่ออันว่าคอกงัวเลยได้พี่น้องเนาะแต่ข้าวตะกี้นี่ผูกงัวใช้ตารางเทียงได้ ทางงานนาเบาต้าก็ได้ จะได้เพิ่นยัดโจรลักบ่หรือว่า <laughs> จังไดเนาะ <laughs> อ๋อโซเฮ็ดกินหยังชานี่ ต้มขี้เหล็ก โอ้ เถอะ ก็สิชมชื่อขี้เหล็กอยู่ได้เนาะ ดาบุปื้อ ผู้ใดมักก็ แซ่บพี่น้องผู้ใดบ่มักก็จะขมๆนะรสชาติแกงผักขี้เหล็ก แกงใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะก็คักแล้วล่ะ ถือว่า เถียงเก่าเพิ่นนี่เพิ่นก็สิได้มากพี่น้องเอ้ย ไฟโซลาร์เซลล์นี่บ่แม่นทางบ่แซนเพิ่นบ่ปีที่แล้วนี่
บ่
ฮะ
ซื้อเอง
ชื่อเองบ่
โดย
โอ้ เพราะว่าบ่ได้เข้ามากระดนได้พี่น้องเนาะ บ่ได้เข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่น แต่ว่าน้ำมุมน้ำไม้เพิ่นหลายพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดเถียงคือกันบ่หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละสังกะสีเพิ่นก็สิเอาตัวเก่ามันนำพร้อมพี่น้องตัวใดมันบ่พอเดี๋ยวเพิ่นสิเกาะขี่เฮือนไฟออกเฮือนครัวเฮือนหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ตอกขอกปลาตัวเก่ามันตัวใดมันบ่ฮักบ่เพตัวใดมันพอเฮ็ดได้เพิ่นก็เอาตัวนี้ไปนำเพิ่นว่า วันนี้เนาะทางบ่จิตก็พาทางสาวมีนา เมื่อเยี่ยมทางญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้มาทางบ่าวเวียดก็บ่ได้มา บ่าวบุญเผยบ่าวคำก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย มาสองคนก็บ่แสนเพิ่นจังใดก็ กราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย บ้านเดนางเพิ่นนี่ก็ จังได อยู่ทางเมือง อาจสะพังทองพี่น้องโดยสบายดีล่ะ พากันมาใช้คือนี่ ฮะมาแตะลิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยหกสาวพี่น้องโอ้ห้าสาวเนาะ โดยสบายดีเด้อเอ้ยเอ้ย
สบายดี
ผู้โอ้ยน้องแก้มแดงเฮามื้อนี้แฮงงามมื้อนี้ งามกว่าเก่ามื้อนี้ งามแฮงคัก <laughs> เบิ่งมาทางนี้ก่อนพี่น้องก็จะบ่ย้อนแสง โดยจังได้มื้อนี้ช่างเพิ่นบ่ออกมาบ่มื้อนี้
เพิ่นจ้าง
พักผ่อน
พักผ่อน
พักผ่อนก่อน
เพราะว่าเพิ่นว่าพักผ่อนขุดมันก่อนว่ะว่าสิไปขายมันมื้อนี้
โดย
ใช้มัน
เป็นจั่งใดหลังคุมหลังคาเฮานี่เป๊ะบ่หรือว่า ขาดเรือบ่หรือว่าบ่พอจังใดนี่
พอและบ่าวเหลืออีก
พอบ่ เหลืออีกโอ
โดย้
บัดอันนี้มันได้ซะ
ยังบ่ทันได้มุงมื้อนี้นะยังบ่
ไม่
อันนี้สิตัดออกบ่หรือว่าแบบใด
ทันได้แลก บ่
บ่อันเจียดหน่อยนึงอันนั้นพอใจเป็นลมเด้บ่
อ๋อสิเย็นหน่อยนึง
โดยเพิ่น
เย็นว่าสังกะสีบ่พอนะ บ่แม่นเนาะ
<laughs> พออยู่
ยัง
พออยู่เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นสิอันยาวส่ำนี้
โดย
ใส่เป็นลมมันแล้วก็มีผา มีหัวบันไดก็ขึ้นนอนขึ้นอยู่ได้เนาะ
โดย
ถ้าได้พานี่แหละ หรือว่าถ้าว่าเอื้อยไปตลาดเห็นเพิ่นเอามาขายแล้วบอกน้องเด้อ ยันว่าถึกช่วงน้องบ่ได้ขึ้นมาที่นะ บ่เห็น แล้วก็บอกเนาะเดี๋ยวสิขึ้นมาซื้อให้ เพราะว่า เจ้าว่าถ้า เพื่อพามาในห้วย ไปสิยามใดได้นี่ เอาผ้าเก่านี่บ่ใส่ก่อน <laughs> บ่ได้เนาะม้างออกม้างเข้ามีแต่ว่าถ้าเอาใส่ใหม่โลด โอ้ยอย่างเด้มื้อนี้ <laughs> เอื้อยก็จังได๋บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่มาแต่ใหญ่ไข่มดแดง
ได้บ่
ได้อยู่
ทางอ้ายมื้อแต่เก่าเพิ่นไปหาหอยแต่ว่ามื้อนี้พักผ่อน
ใส่แกงขี้เหล็ก
พร
พักผ่อนมื้ออื่นนี่จักว่าไปจักมื้อเนาะ
ไปแล้วมื้ออื่นมันช่างเพิ่นรอบแรงเพิ่นมาใส่นี่แหละแล้วก็มื้ออื่นก็บ่ได้มาเด้ช่าง ไปหาหอย
กับ คือเพิ่นตอนนี้นะหาเงินซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวยังหลายแต่บ่เดี๋ยว
ยังบ่หลาย
<laughs> หมดแล้วเบา
สิเบิดแล้วเนาะแต่ว่าเป็นชอบนี่บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี
บ่มี เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮามีให้มีนาเฮ็ดไข่อยู่สินะ เอาหยังบัดนี้ขาป้องบัดนี้โอ้ยฉันแล้วดื้อเนาะ ขาป้องแล้วบัดนี้
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง <laughs> อยากอยู่บ่ขนมอยากอยู่บ่ ผู้ใดอยากขนมจะดื้อเด้อ
ปล่อยมันลงมันอยากลง
อย่าดื้ออย่าดื้อเยอะล่ะ
เดี๋ยวบ่าวเอาขนมให้ซื้อมาต้อนอยู่แต่สิเมื่อก่อนสิเอาให้นี่ ผู้ใดนั่งเมาะๆแม่ๆอยู่แล้วได้กินหลาย ผู้ใดดื้อบ่ได้กินหลาย ฮู้ๆคือน้องแก้มแดงนี่แล้วลืมแล้วชื่อเพิ่นจักชื่อจังใด
บอกนี่ไหม
จูฮันตา
ชื่อ Honda บ่ ฮะ
ฮันตา
ขวัญตา น้องขวัญตา <laughs> ผู้นั้นเด้ฉัน น้องอินนี่เด้
น้องลิง
น้องนิน น้องนิง
นั่ง
ผู้นี้เด้ฉันผู้น้อยนี่
เถาโต้
โอ้หลายคนโพดเลยเนาะมาหลดเอ้ยจักผู้ใดเป็นผู้ใดนี่วะ มีแต่เห็นเพิ่นมักแต่งเพศเฮ็ดปล่อยอยู่แล้วน้องแก้มแดงเหรอ <laughs> ฝันดียังอยู่บ่เมื่อคืนนี่ หืม
มักบ่
<laughs> หรือว่าพันอยู่บ่ มักว่าหยอกเพิ่นเนาะมามื้อหน้าบอกเลยเด้อว่า <laughs> บ่ได้ฝันจักมื้อดีแต่ว่าเฮาบ่ได้นอนเนาะ <laughs> อย่าขึ้นนอนไว้อยู่บ่เฮือนใหม่นี่นาง อย่าขึ้นนอนไว้อยู่เนาะ เฮ็ดได้สิมีผามาใช้บาดนี่ ผามันบ่มีขายบาดนี่ โอ้ยสงสัยสิได้สานผาไม้อันกรุงใช่แล้วซะ <laughs> แต่ไม่แป้นบัดแป้นหนึงได้ใดก็แผ่นหนึง
แปดหนึ่ง50กัน
เป็นผาได้
เออ
โอ้แผ่นหนึ่ง50,000จัก
มันก็อิงตามบ่เอาคันสั่นมันก็บ่ฮอด
โดย
อิงตามราคามันอิงตามแต่ว่าเป็นอันเม็ด
บ่มันสั่นก็ว่า3 เมตรนี่ก็บ่ฮอด
คันว่า หาตัวสั่นหั่น
โอ้สำได้ไม่แป้นใช่นี่งามเลยเนาะ งามอยู่ โอ้แผ่นหนึ่ง50,000เบิดนี่ระดับ ปุ้ย50แผ่นยันบ่พอ
บ่พอ
บ่พอ50แผ่น
บ่พอแล้ว
เผลอๆบัดไม่แป้นบัดบ่ฮอดหน้าเช้าเนาะ
โดย
มีแต่หน้า10หน้า15นี่ ได้ไม่แป้นใช่นี่ฮ้อยโอเคเลยแหละนี่ แต่ว่า งบเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแพง แต่ขนาด ผ้าไม้กระจาดนี่ก็ยังแพงหนึ่ง 60,000ละได้
เอาเบิ่งหมดแดงหมดแดงนี่
แม่น
บัดนี้ค่าส่งเพิ่นอีกได้บัดนี้เอาหน่อย นอกจากว่า มีไม้บ่นำเพิ่นสังกะสีบ่ผ้าไม้กระจาดบ่สินะ
อืม
เพิ่นเข้ามาส่งก็ถือว่า ราคาก็ เพิ่นนั่นคิด บ่ได้คิดค่าน้ำมันนะแต่เฮาเอาหน่อยแหละเพิ่นคิดค่าน้ำมันเพิ่นเข้ามาส่งมันก็เทิน มีแต่ว่าค่าสร้างก็แล้วพุ่นแหล้วเนาะเอ้ยเนาะจังให้เนาะ
โดย ช่างว่าบ่เป็นหยังว่าแล้วจังเอาก็ได้
แล้วจังเอาคือค่าสร้างเพิ่นนี่2,500,000 กีบเนาะ
โดย
แล้วก็ยังค่าผ้าไม้กระจาดนี้พี่น้อง
อุ้ย
เงินงบนำบ่ต้านี่แม่นยังอยู่500,000 กีบ ยังอยู่500,000 กีบพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละเนาะผู้ใดอยากช่วยเหลือเพิ่นหรือว่าอยากต่อเติมออกไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
ช่วยคนละเล็กคนละน้อยก็ยังดีเพิ่นว่า
ไปเลยนะเจ้า
แต่ว่า สิ่งที่ขาดหลักๆเลยก็แม่นข้าวแหละเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ข้าว
เอา
หาหอยมื้อนึงได้บ่มื้อละโลอ้าย
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยอยากได้ช่วงนี้บ่าวเอ้ย
มื้อละโลอันเป็นโลข้าวเฮานี่นะขายหมดขายหอยนี่
อ๋อ
ซื้อได้บ่มื้อละโล
ก็สิปานนั้นแหละได้
โอ้โลนึงได้ข้าวสาร
โลหนึ่ง
12
12,000
โอ้น้ำบ้านนี่นะ
โดย
โอ้โลหนึ่ง12,000พี่น้อง
โดย
บัดนี้เฮาได้มาบัดแบ่งซื้อข้าวแน่บัดซื้อ พริกปลาแดกแป้งนัวข้าวต้มขนมลูกแน่เนาะ
โดย
เก็บแห่ถงแห่ไทยนี่แทบสิบ่เหลือ
บ่เหลือแหละ
อืม จะว่าถ้าลูกผากมาก็เพื่อสิสิ้นเดือนเนาะ
โดย
เพื่อสิสิ้นเดือน ครอบครัวไปครอบครัวมันเลยแห้งยากพี่น้องเอ้ย
ยาก
เฮ้ย
นี่แหละจังว่าลูกใหญ่นี่พากันฮุบไปเฮ็ดงานสวนว่ะ
<laughs>
แต่ว่าเฮ็ดงานก็ห้อยบัตรนี่ผู้ละเล่มผู้ละเล่มนี่ห้อยเล่มนึงบ่แม่นเท่าไรเดียวนี่ บ่แม่น5,000คุณจัก
ประมาณพุ่นแหละ
เนาะ
โดย
โอ้ลงทุนหลายเด้อได้พี่น้องเนาะนี่ จักแลน้องแก้มแดงนี่ สิไปดับหน้าน้ำอันบ่าวจักปีหน้าไปบ่ หือ
ว่า
คือบ่อยากไปเป็นหยังย้านบ่
ยังน้อย
ยังน้อยก็ลกก้าเป็นก็ไปแล้วแหละ <laughs> หรือว่าย้านบ่มาส่งบ่นี่เนาะ ยังจื้ออยู่บ่บ่าวบอกว่าให้อันเอาให้เฮียนอันขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นจื้อแล้วบ่ จื้อแล้ว บัดนี้สิเว้าเป็นอยู่บ่บัดนี้เนาะ ฮะเว้าเป็นอยู่บ่เบิ่งดูเอาไม้มาให้เพิ่นดูนี่เอาไม้มาให้เพิ่นดูนี่เพิ่นเว้าเป็นเด้ผู้นี้เพิ่นเก่งเด้ผู้นี้
ว่าแล้ว
เบิ่งเอา
เออ
พากันนบมือขึ้นเบิ่งดูนี่พากันนบมือขึ้นเบิ่งดูนี่
นมือ นมือดีเออ
เอา พาไอ้เว้าเบิ่ง
ตาเอ้ยว่าเบิ่งลูกขอบใจเด้อใจ
เว้าเบิ่งดู
ขอบใจเด้อ
ดีลูก
โ
ผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ดย
เอาไปเลยแม่ลูก
นี่ค่ะ
เว้าโลดเพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นเบิ่งอยู่นี่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่
เออ ว้าวลูกว้าว
สิเว้าได้ใดเนาะนี่เบิ่ง เพิ่นโอ้เพิ่นว่าเก่งแท้ผู้นี้เพิ่นว่าเว้าเป็นเด้อเพิ่นว่า
อยู่ดีๆฟังเพิ่นบ่าวเว้า
เว้าอะไรลูก
ขอบใจเด้อสิดอก ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าเพิ่นชดช่วยเนาะ
เออ
ที่ว่าซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยแล้วก็ จ่ายค่าไม้นี่เว้าง่ายๆที่ว่า ช่วยเฮ็ดเฮือน
เออ
ช่วยเฮ็ดเฮือนเนาะ ช่วยเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ยให้พอได้เฮือนใหม่พอช่วงนั้นมันหนาวช่วงเขามาหาเอื้อยเพิ่น ตอนแรกๆน่ะหนาวเด้ช่วงนั้นน่ะ
เออ
จนได้ดังไฟฟิง ป๊อ
หนาวแท้นอนกลางคืนนี่ว่าลมพัดเข้ามาตั้งแต่ซีจนสิไปพุ่นแหละ
ว่า เสื้อผ้าหน้าแพรบัด แทบสิบ่คู่กันเนาะอันผ้าห่มผ้าปกนั่นหนาวเลยมื้อนั้นน่ะจนได้พากันดังไฟได้กับเขาบ่จิตเพิ่น ป๊อดโตว่า
หนาว
เดี๋ยว
ยามหนาวนี่ อาบน้ำอยู่บ่ยามหนาว
อาบ
อาบบ่ เป็นจังได๋น้ำสากน่ะมันขุ่นซั่นบ่ มันออกอยู่บ่บัดนี้ ฮะ
ออกอยู่กำลังเอา
โอ้ย
โดย
อันน่ะท่อลงมื้อเช้านี่แหละบ่าว
ไปโยมให้บ่าวเบิ่งก่อนน่ะ เนาะ
ไปเด้อไปบ่ลูกได้บ่
โยมได้อยู่บ่ ไปโยมน้ำเบิ่งเด้อฮะ
ไปเบิ่งนี่น่ะ
หาลูก
ผมหันคือเห็นบ่แสนโยมรถขุ่นแท้นี่ว่ะ
ไปลูก เออไปเด้อ
หาก้าวขึ้น
ไป
ไป
มาวานนี่
ไปลูกไป
เบิ่
ไปลูกไป
ไปเด้ไปเอ้ยนี่เด้ไปแล้วลูกไป
ง มา เพิ่นย้านบ่นี่ฮะ
โอ้ยเออย่านซะ
บ่ต้องย่านลูกห
ไป
บัดสิย้านหยังนี่มี
ล่ะไป
มีขนมให้อยู่เด้มื้อนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ เบิ่ง โอ้นี่มันอยู่เบิ่งดูนี่ไผอยู่ได้นี่ อยู่เบิ่งนี่คือว่าขุ่นตัวอยู่ เอาเบิ่งดูนี่ ปะโถ ไหน อ๋อโถ โอ้ โอ้ยังกินบ่ได้นี่ ยังขุ่นแห้งอยู่ยังขุ่นแห้งอยู่ โอ้ ผืดบ่นางผืดบ่ เออผืดเนาะ โดย เบิ่งก่อนเดี๋ยวขนมให้น้องเพิ่นก่อน อ่ะขนมนี่ไปแกะปั่นกันกินเด้อ โดยอ่ะนกมือขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อเพิ่นน่ะไป น้องไปปั่นน้องกิน เบิ่งพี่น้องเนาะ ขึ้นเบิ่งก่อน ไอ้แป้นนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้ใช้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมุงสังกะสีมันก่อนแต่ว่าพอเบิดแล้วไม้แป้นนี่เนาะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำมาเทิงเลย เอาแหละกินแหละ
แต่นี่นะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ปูเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าแป้นนี่พอแล้ว สังกะสีอยู่เหลือพี่น้อง เหลือจักแผ่นนี่เบิ่งก่อน เหลือจักแผ่นนี่ เหลือหนึ่ง สอง สามอันนี้นะอันกวมจักร้อนอ้ายนี่
ไปแบบ
อันกวมสังกะสีจักร้อนนี่
สอง
สองร้อนบ่อ๋อแต่ว่ายังเหลืออยู่เนาะ เหลือก็บ่เป็นหยังไว้ลบมันแล้วก็ไว้มุง เฮือนครัว ไปเกาะกระเทิบเกาะเชียออก มันเหลือดีกว่ามันบ่พอ <laughs> มันบ่พอแล้วมันยาก อ้ายเนาะ คักแล้วคักแล้ว น่ะขึ้นได้ลงบ่ได้แล้วบาทนี่ ปึ๊บ บ่แม่นไผนะมันหม้อผักขี้เหล็กก็เบิดแล้วนี่ โอ้ยได้กินอยู่บ่นี่ <laughs> ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า มาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะทางหน่อยสิว่าจังได้สังกะสีมาแล้วคือบ่เห็นเข้ามาเบิ่งเพิ่นมุงเพิ่นหยังแล้วบ่สินะแต่ว่า มุงก็ถือว่า สำเร็จเนาะยังเหลือทอลบนั่นมันแล้วก็เพิ่นสิตัดไม้นี่ออกเพิ่นว่า คือว่าสังกะสีเหลืออยู่อ้ายคือบ่ใส่ออกมาเลย เริ่มยาวโพดบ่
สิใช้ก็ตัดเจียนชนแล้วก็สิใช้เลยเลยว่าใช้จังกะสี
อ๋อเกียนชนเลยใช่เลยบ่
โดยบ่ชนมันบ่เพียงเด้
โอ้แล้วก็สิเฮ็ดกระเทิกมาพี่บัดนี้
โดย
โอ้ ได้เรื่องได้เรื่องช่าง จังไดน้องก็คือสิได้กลับเด้อบัดนี้เด้อ แต่ว่า ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ขอบมุกขอบใจเพิ่นโดนี่
โอ้แม่
ขอบมุกขอบใจหลายเด้อขอเด้อตี อันมาวันนี้ก็ดีมุกดีใจหลายเนาะ
โดย
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแข็งให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
แล้วก็เบาตาพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะมากับมื้อนี้ก็
โดยโดยโดย
ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งเด้อบ่าวเด้อ
โดยเนาะสาธุมีแต่ว่า รอถ่าทอ ผ้าไม้กระจาด แล้วก็กับ ผ้าไม้กระจาดมาแล้วก็สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ถือว่าจ่ายเลย แล้วก็จบเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นก็สู้ๆหาเงินซื้อข้าวนี่แหละบัดนี้เรื่องเฮือนนี่ก็ถือว่า สำนี้ก็ถือว่า ทำมาจากแล้วพุ่นแหละเพราะว่ายังถ่าทอผามันเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิ ซอยให้แล้วอยู่ เรื่องผาแล้วก็ค่าสร้างที่นะ บ่ต้องว่าเก็บเงินไว้จ่ายค่าสร้างค่าหยังดอกบ่หยอกซื่อดอกเนาะ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิซอยแล้วอยู่ จังไดก็กลับป้าก่อนเด้อนางเด้อบัดนี้โดยอ้ำพากันบ๊ายบายมึงดูบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย นี่ก็ถือว่ามาอัปเดตเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าใส่หลังกุมหลังคาแล้ว โธ่ แล้วก็สิพากันขึ้นไปทางเฮือน น้องนงว่าซั่นกับบ่แสนมื้อนี้ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย เบิ่งชมคลิปบ่าวตาเนาะแต่ต้นจนจบพี่น้องแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวตาไปก็คือสิได้เข้ากล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเนาะที่สดสวยทางครอบครัวของ เอื้อยนางเพิ่นในมื้อนี้เนาะลำๆรวยๆเด้อเนาะสาธุอยู่ดีมีแฮงตลอดปีตลอดไปเนาะสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย